สวัสดีค่ะ ทักทายจากอรวีแม่บ้านอเมริกาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้ามาพูดคุยกับอรวีอีกเช่นเคยค่ะ ก็คุยกันสบายๆสไตล์อรวี แล้วก็มาร้องเพลงคาราโอเกะเพราะๆด้วยกันนะคะ พี่อรวีอยู่ที่สโปแคนนะคะ รัฐวอชิงตันค่ะ เหงาๆคนเดียวค่ะ เวลาที่ไม่มีใครอยู่ที่บ้าน ก็อยู่ด้วยก็อยู่คนเดียว แล้วก็ใช้เสียงเพลงค่ะทำให้คลายเหงา แล้วก็ร้องเพลง คาราโอเกะอย่างนี้เป็นประจำเลยค่ะ ทุกๆวันเลยนะคะที่บ้าน หลังจากที่โควิดเนี่ยพี่อรวีก็ไม่ได้มีงานสอนเต้นรำนะคะ ก็เลยต้องอยู่บ้านแล้วก็หาอะไรทำให้ตัวเองจะได้ไม่เหงานะคะ เสียงเพลงก็เป็นอีกเสียงเพลงเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พี่คลายเหงาได้เยอะเลยทีเดียว ก็เลยอยากจะร้องเพลงให้น้องๆฟังนะคะ ร้องเพลงกันแล้วเราก็มามาพูดคุยกันนะคะ พี่จะร้องเพลงใต้ร่มมลุลีให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ ผิดพลาดประการใดไม่ว่ากันนะคะ ก็ร้องเพราะความชอบส่วนตัวจริงๆค่ะ มาฟังเพลงกันด้วยกันนะคะ ร้องคลายเหงาค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่อรวีด้วยนะคะ โอมาลุลี ร่มนี้มืดมน ช้ำเรือทน อับจนหัวใจ ต้องพรากรักไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้ ลืมรักที่หลังลงฟัง กับใจ ฟังฝากให้ใต้ร่มมาลุลี จงลืมรักพี่ อย่ามี หรือดี อะไร ต่อกัน ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำชักให้ ดวงฤทัยโศกสัน พี่ตรง สุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานฤทัย โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป โทอย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระทม ยากเย็น กำหรือเอ็นอันใด นำชักให้ ดวงฤทัยโศกสัน พี่ตรม สุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานฤทัย โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป โทอย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระทม พรหม มาลุลีเป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มาลุลี เห็นใจน้องพี่ว่าสิ้นคืนนี้น้องพี่สิ้นกัน เป็นไงบ้างคะ เสียงเพลงทำให้เราคลายเครียดจริงๆนะคะ ก็หวังว่าเสียงเพลงของพี่อรวีนี่จะส่งผ่านกำลังใจนะคะ เพื่อให้น้องๆหรือเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังรับฟังอยู่นี้พอคลายเหงาไปได้บ้างนะคะ มีอะไรก็สามารถพูดคุยแล้วก็ส่งคอมเมนต์มาให้พี่อรวีได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ พี่อรวีเองก็ยินดีจะเป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนคลายเหงา เป็นเพื่อนคุยให้กับทุกๆท่านนะคะ พี่อรวีอยู่ที่สโปกแคนก็ไม่มีใครค่ะ ก็ได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาเยี่ยมเยียนบ้านหลังเล็กๆนะคะของพี่อรวี Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามาเสียสละเวลาเข้ามาแวะเยี่ยมเยียนพี่อรวีนะคะ พี่ก็มีความสุขในทุกครั้งนะคะที่ได้เห็น ทุกกำลังใจที่ส่งมอบมาให้นะคะ ก็มาแวะมาทานน้ำดื่มน้ำเย็นๆนะคะ มาฟังเพลงเพราะๆกับพี่อรวีนะคะ มาร้องเพลงกันค่ะ ห้องคาราโอเกะของพี่อรวียินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ก็เรามาร้องเพลงสนุกสนานกันผ่อนคลาย แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาหรือมีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็พี่อรวีสามารถเป็นเพื่อนคุยได้นะคะ ก็ยินดีละค่ะ แล้วก็เรามาเป็นเพื่อนคุยกัน แล้วก็ ปรับทุกข์กันค่ะมีปัญหาอะไรทุกอย่างมีทางออกนะคะก็ถ้าน้องๆคนไหนต้องการเพื่อนคลายเหงาหรือว่าไม่สบายใจก็เชิญนะคะก็สามารถพูดคุยกับพี่อรวีได้ค่ะยินดีและจะมีความสุขมากเลยนะคะก็หวังว่าน้องๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่กำลังรับชม Oravee Channel นี้อยู่มีความสุขทุกๆคนนะคะมีความสุขในทุกๆวันค่ะพี่อรวีเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเหงานะคะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะ ไม่ทำให้จิตใจตัวเองเศร้าแล้วก็เหงาไปกับ บรรยากาศที่บางทีเราอยู่คนเดียวมันเหงาจริงๆนะคะในเวลาที่เราอยู่ต่างแดนเนี่ยต่างชาติต่างภาษาถึงแม้เราจะคุยสื่อสารกับเขาได้แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไป ใกล้ชิดหรือสนิทกับเขาได้เหมือนที่อยู่เมืองไทยเพราะว่าด้วยสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของคนอเมริกาเนี่ยเขาก็จะต่างคนต่างอยู่นะคะมีธุระก็ค่อยคุยกันบางครั้งขนาดลูกหลานของที่บ้านนี้เองเนี่ยบางทีมีอะไรก็ส่ง message หากันเลยนะคะก็ไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ก็อย่างบางทีมีวันเกิดหรืออะไรเงี้ยจะไปทานกันที่ไหนหรือว่าต้องทำอะไรก็โทรหรือว่าบางทีก็ส่ง message หากันค่ะก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ มีความเป็นส่วนตัวมากนะคะพี่อวียังไงก็ยังคิดถึงเมืองไทยแล้วก็คิดว่าหลังจากคุณสามีเกษียณเนี่ยก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็อาจจะไปอยู่ที่เมืองไทยสักเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วก็อยู่ที่อเมริกาสัก สี่ห้า เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามจัดสรรเวลาคือก็จะอยู่ทั้งสองที่แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่อเมริกาไปก่อนเพราะว่าคุณสามีก็ยังทำงานอยู่นะคะแล้วก็เราก็ยังมีงานเต้นรำที่ต้องสอนนะคะเราก็ทิ้งนักเรียนไปไม่ได้ค่ะก็ยังไงก็ยังอยู่เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ สู้ๆค่ะพี่อรีก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะเพิ่งทำช่อง YouTube นะคะก็ต้องการกำลังใจจากทุกคนยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะคะก็มาแวะมาบ้านพี่อรวีมาร้องคาราโอเกะกับพี่อรวีนะคะพี่อรวีก็อยากจะบอกน้องๆว่า ในทุกครั้งนะคะที่พี่ทำวิดีโอเนี่ยก็ยังจะยังตื่นเต้นแล้วก็พูดผิดพูดถูกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า ก็ยังใหม่อยู่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดคุยอะไรกันแต่ก็ด้วยความที่พี่อรวีก็มี ด้วยใจที่ว่าคิดอะไรก็พูดแล้วก็มีแต่ความจริงใจนะคะเพราะว่าการทำ YouTube ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะมีเพื่อนคลายเหงาเพราะว่าพี่ก็จะทำสิ่งดีๆแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะอย่างที่พี่อรวีเคยบอกว่าถ้าใครมีเรื่องทุกข์ใจก็สามารถพูดคุยกับพี่อรวีได้นะคะพี่อรวีก็ จะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะถึงแม้ว่าจะ ช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยก็ พร้อมที่จะให้กำลังใจกับทุกคนนะคะพี่อรวีอยู่นี่ก็เหงานะว่าการอยู่ในชีวิตต่างแดนเนี่ยในเวลาที่เราอายุเยอะแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ยังไงก็ยัง คิดถึงเมืองไทยแล้วก็คิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกหลานนะคะก็ก็ถือว่าให้น้องๆนะคะหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังพี่อรวีพูดคุยก็ขอให้ถือว่าพี่อรวีเป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่ป้าน้าอานะคะเป็นคนหนึ่งในครอบครัวนะคะก็อยู่ด้วยกันพูดคุยกันค่ะแล้วก็ถ้าใครที่อยู่ใกล้นะคะอยู่วอชิงตันนะคะอยู่ใกล้กับเมืองสโปแคนพี่อรวีอยู่ที่สโปแคนวาเลย์นะคะก็ยินดีนะคะก็ขอให้น้องๆแวะทานน้ำทานท่านะแวะแล้วก็ทักทายพูดคุยแล้วก็มาร้องคาราโอเกะกับพี่อรวีพี่อรวียินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะตลอดเวลาค่ะก็ ถ้าเกิดว่าน้องๆท่านไหนนะคะสนใจที่จะเรียนเต้นรำกับพี่อรวีแล้วก็คุณสามีนะคะก็เรียนเชิญนะคะได้ทุกเวลาแต่ว่าต้องรอสักระยะหนึ่งก่อนเพราะว่าช่วงนี้สมาคมก็ปิดนะคะเราไม่สามารถเปิดสอนเต้นรำได้เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดตอนนี้เราก็ขอให้เราผ่าน ขอให้เราผ่านนะคะขอให้ state เนี่ยอนุญาตให้เราเปิดสอนนะคะก็ยังไงก็แวะแล้วก็มาทักทายกับพี่อรวีได้นะคะก่อนที่จะจากกันพี่อรวีก็อยากจะร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งให้น้องๆฟังพี่อยากจะร้องเพลงแต่ปางก่อนค่ะน้องๆเชื่อใน บุญวาสนาไหมคะว่าคนเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะที่จะมารู้จักกันมันเป็นเรื่องที่ โดนถูกจัดสรรนะคะจากเบื้องบนนะคะแล้วก็ มันเป็นบุญวาสนาแต่ชาติปางก่อนนะคะทำให้คนสองคนได้มาเจอกันอย่าง การที่เราได้มาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาหรือไม่ว่าจะทุกแห่งในโลกใบนี้นะคะทำให้คนสองคนเนี่ยได้มาเจอกันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นบุญตั้งแต่ปางก่อนนะคะที่ทำให้เราได้มาเจอกันไม่ว่าอย่างเรารู้จักกันในฐานะแฟนสามีภรรยาเพื่อนนะคะก็ถือว่าที่เรารู้จักกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะมันเป็นบุญวาสนามันเป็นอ่าพรหมลิขิตหรือว่ามันเป็นอดีตแต่ปางก่อนนะคะเอาอาจจะเคยรู้จักกันหรือได้พูดคุยกันนะคะทำให้เราได้กลับมาได้รู้จักกันยังไงเรามาฟังเพลงค่ะเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงแต่ปางก่อนให้ฟังนะคะน้องๆก็มาร้องเพลงคาราโอเกะกับพี่อรวีค่ะ ก็บางครั้งคนเราก็ต้องเกิดมีการรอคอยถึงจะรอคอยแค่ไหนเราก็ยังได้เจอกันค่ะ รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณหนักหนา ระทม อยู่ในอุรา แก้วกานดาฉันปองเธอผู้เดียว เธอเอ่ยแม้เราห่างกันแสนไกล ชายใด ดวงใจฉันไม่แลเลี้ยว รั เธอแน่ใจจริงเจียว รักเธอ รักเดียวนิรันดร์ แม้มีอุปสรรคขวากน้ำ ขอตามมิยอมพลัดพรากจากกัน จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ คงเป็น รอยบุญมาหนุนนำ รอยกรรม รอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าแต่ชาติปางไหนนะคะ ที่ทำให้เราได้มาพบกันนะคะ ขอให้น้องๆทุกท่านมีความสุข ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะคะ อุปสรรคขวากน้ำขอตามมิยอมพลัดพรากจากกัน จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ คงเป็น รอยบุญมาหนุนนำ รอยกรรม รอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย เป็นไงบ้างคะ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขไปกับพี่อรวีนะคะ ก็พี่อรวีก็มีความสุขนะคะ ในการได้มาใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกา เพราะว่ามันเป็นพรหมลิขิตนะคะ ให้เราได้มาอยู่ในต่างประเทศ ก็หวังว่าน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนี่ยจะมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างใน สิ่งที่เราอยู่ในต่างแดนเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะทำให้เราไขว้เขวนะคะ หรือว่าหลงไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เพราะว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่คือจิตใจของเราเองนะคะ น้องๆ ขอน้องๆทุกคนเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน